ทุกคนแม่ฮ่องสอนในตัวเมืองอ่ะมี KFC จด KFC ก่อน
อร่อย
วัชรพล ห้องพักรายวัน500 บาท ว่าไง คืนละ500ที่จริงมันเป็น รายเดือน
รายเดือนเดือนละ3,500
ฮะ
เดือนละ3,500
เดือนละ3,500แต่ว่าเขา walk in มา มันว่างพอดีเพิ่นก็เลยให้คืนละ500ดีอยู่นะ มีแอร์ด้วย ไปเมื่อคืนนี่เอวถนนคนเดินนะครับ
หรอนี่หรอ
ในตัวเมืองมันบ่ค่อยมีตีแอลนะ เมื่อคืนก็มีถนนคนเดินเหียนะ โอ้แต่วัดสวยว่ะ
สวยผมบอกแล้วว่าจะสะท้อนน้ำด้วยนะ
อ๋อ ก็เมื่อกี้ที่เราเห็นไกลๆนั่นเลยพี่เชน
อันนี้โค้งนี่
สวัสดีค่ะ
ค่ะอันนี้ใบเท่าไหร่คะโปสการ์ดใช่ไหม
โปสการ์ดเป็นอันนี้ค่ะ20 บาท ตัวนี้จะเป็นแม่เหล็กติดตู้เย็น อันเล็ก 25
อ๋อเป็นแบบติดตู้เย็นเหรอคะอ๋อน่ารัก
อันนี้เป็น งานไม้นะครับ งานไม้ โอ้นี่ก็สวยเนี่ย งานสลัก อันนี้คือ แผนที่ แม่ฮ่องสอนนะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นไม้นี่
แผนที่แม่ฮ่องสอน
190แบบนั้นจะ160
ส่วนมากจะเป็นผ้า พื้นเมือง คนนี่เขาจะซื้อเสื้อนะครับ พี่อยากได้ลายพวกเนี้ย เนี่ย
สวัสดีครับ สินค้าในร้านนี้พี่ทำเอง
ทำเองเหรอครับ
ครับ
ทำมือฮะ
ทุกชิ้นจะมีชื่อซ่อนอยู่ อย่างภาพนี้ อันนี้คือชื่อของเจ้าของ
อ๋อ
คือผมเองเป็นคนทำ
เขาจะสลักชื่อไว้ด้วย
ไม่ใช่สลักเขียน
เขียน
สลักมันต้องตอกเข้าไป
<laughs>
ไม่ใช่งานกำแพงวัด
เป็นงาน paint ใช่ไหมคะอ๋อนี่ใช่ไหมคะ
งาน ใช่ครับ ไปบอกว่าสลักชื่อ ไม่ใช่ของกำแพงวัดเนอะ เนี่ยอันนี้ผมจะ
แล้ว
paint อย่างนี้ อันนี้ยังไม่เสร็จ อันนี้เพิ่งจะ 45%
อ๋อ
มันก็คือชุด ประมาณพวกนี้นะครับ
มัน
ครับ
เป็นสีเหรอครับนี่
สีสำหรับ paint ผ้าโดยเฉพาะครับ
อืม
ซักเครื่องได้เลยตามสบาย
ซักเครื่องก็มาออก
บอออกครับ
โอเค นี่ตัวตะไดเจ้า
ราคาตามไซส์จีอีครับ ถ้าเปิ้ลมีคนละเกิงก็ใจได้เลย ถ้าเปิ้ลบ่มีคนละเกิงก็จะลดที่9 บาท9 บาท
อ๋อครับ
เจ้า
สวกนะ
เออเจ้า
แต่อัน
ได้เสื้อสองตัวเนี่ย สวนสาธารณะ หนองจองคำ อันนี้คือมุมสงบนะ สวนสาธารณะนะครับ ยามค่ำคืน วัดสวยดีนะเปิดไฟ สะท้อนน้ำด้วย มาครับกินข้าว
ไปแพทเช่นแพนไปพุ่นเรือ
นี่
อันนี้นะพวก อย่างวะแกงเขียวหวานแล้วก็แกงฮังเล
กับข้าวก็เหมือนบ้านเฮานั่นแหละเนาะถนนคนเดินทั่วไป
นี่เจ้า
ทุกคนดูนี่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  มันมีเงาในน้ำด้วยนะ
ได้ไหม
เป็นร้าน
อันนี้ราคาเดียวกันก่อน
พกกุญแจนะครับแล้วก็สามารถใส่จื่อเองได้นะ
แบบว่าที่มันเป็นโล่งๆกันเนี่ยค่ะมันจะมีใส่ตัว
มีงานอยู่นี่
ใส่เนี่ยได้ค่ะได้79 บาท
นี่ครับ
แต่ถ้าเป็นแบบโล่งๆแบบนี้เลยจะเป็น69ค่ะเนาะอันนี้มีเมล
นี่
เป็นไงครับเช่นสภาพ <laughs> แล้วเป็นบอ ถึงขั้นต้องนวดกันเลยทีเดียวเชียวเหรอ
ก็ไม่เมื่อยเท่าไหร่ค่ะ
<laughs> ไม่เมื่อยเท่าไหร่
ต้องนวดค่ะ
ไหมเนี่ย ไม่ได้อยู่ในกล้องใช่ไหม
อ๋อ อยู่ โดนเส้น
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
โดนเส้นโดนเส้น
น้ำละเมอ
จุดพักชมวิวครับ มีจืดเลยนะดอยสันฟ้าครับ สูงมาก สูงมากครับ
สูงเนี้ย
สูงแน่ จริงๆเป็น มันน่าจะขึ้น
ปากหงายลงเนี่ยก็
เฮ็ดขอนอกกฎระเบียบนิดหน่อย สวยมากและก็เสียวมาก แวะกินข้าวนะครับทุกคนดูก๋วยเตี๋ยวนี้
ก๋วยเตี๋ยว ลงจานโคตรใหญ่อ่ะ
โอ้ยเต่าหัว โคตรใหญ่อ่ะ
อันนี้เป็น
ก๋วยเตี๋ยวโครงไก่ครับ เขียวหวานก็น่ากินนี่มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อด้วย
ไม่ใช่เรายกเดียว
ถ้วยละ50 บาทครับ
รวมมันสลิม
ไอ้มันร้อน
นี่
ไปครับเราจะไปเอวบ้านห้วยปูแกงกันนะ
แต่
ว่ามันต้องข้ามเรือทุกคน20 บาท
ตรงนี้โอเคเลยมันธรรมชาติมันจะธุรกิจเกินไป ธรรมชาติ
น้ำเอาไปหมดเลยอ่ะ
บนพูดเลยกัน
ที่มันเป็นอะไรวะนั่นน่ะน้ำเซาะ ไปไปกันพายเรือไปเนอะ
ไปครับไปครับมา มา
อันนี้นะคะ ตรงนี้เป็นท่าเรือค่ะ เราจะข้ามไปฝั่งนู้น20 บาทต่อคน
ก็ นั่งแล้วกู
มานั่งนี่สิเนี่ย
ห้ามถ่ายนะเนาะ
ถ่ายแค่นั้นเหรอ
หมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาวนะครับ ห้วยปูแกง โอ้ยฟังปุ่นกำลังมีนักท่องเที่ยวมาเลย มีแผนที่ด้วย
ใช่
นะครับเป็นอย่างเอวกัน โอ้นี่เป็นทอผ้า อันนี้เป็นทำเองนะครับเนี่ยทุกคน ครับ ขออนุญาตถ่ายได้ นี่เป็นทอผ้า อันนี้แม่นหมดเลยครับ
อันนี้แต่ใช้เครื่องไม้ใหญ่ทอค่ะ
อ๋อ
จะเป็นแบบนี้ทอ
อ๋อนี่ งานผ้าทอ นี่เป็นของฟัก
เดี๋ยวเราเดินดูกันไป
นี่ส่วนมากจะเป็นทอผ้าเนาะ โอ้มีสาวน้อยตัวเอง ครับ
ผ้าพังคนก็คง
ครับ สาวน้อย อันนี้ถั่วอย่างครับ ถั่วอย่าง
ถั่วเขาครับ
ถั่วขาว
ครับ
ก็เอาตากไว้ครับ
ครับ
ถั่วขาวทุกคน
นี่ก็ไว้เจอ ไว้เจอ
เอาไว้ปลูกใหม่อ๋อครับถั่วขาวเป็นถั่วจะได้หมด
อันที่ผมอยากรู้เลยคือไอ้กะเหรี่ยงคอยาวกับกะเหรี่ยงที่อันนั้นพูดเหมือนกันไหม
อ๋อไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนใช่ไหมกะเหรี่ยงแดงเหรอครับ
กะเหรี่ยงแดงก็อีกภาษาหนึ่งค่ะ
โอ้ไม่เหมือนกันทั้งสามกะเหรี่ยงไม่เหมือนกันเลยใช่ไหม
มันมีสามกะ
ใช่มีกะเหรี่ยงแดง
ที่นี่เรามี5ชนเผ่าเรามี5ภาษาค่ะที่นี่ ลองใส่ไหมคะ ลองใส่ถ่ายรูปได้ค่ะ
ผมก็งงอยู่ว่า
มากมากไม่ใช่น้องถือ
อันนี้คือตีใส่จริงๆเลยครับ
ใช่ค่ะแต่อันนี้ครึ่งหนึ่งค่ะที่ใส่จริงๆที่จะลอก
เต็ม
อ๋อก็คือเอาสองอันนี้
ไม่ใช่ค่ะจะเป็นแบบนี้ค่ะแล้วก็มีคนมาใส่ให้ค่ะอันนี้สำหรับลูกค้าที่จะลองใส่ค่ะ
คือใส่ด้านหน้าเฉยๆ
แต่ความหนักก็ต่อกัน
ความหนักเท่ากันค่ะ
อาจจะยัง
ไม่ใส่ถ่ายรูป ใส่แว่นเนี่ย
เพื่อความเท่
มีข้าวมีอย่างเนี้ย
ข้าว แล้วก็มีพวกธัญพืช มีเมล็ดพันธุ์ต่าง
เออนี่ยาวจริง
โอ้ยาวนะดะ จากอกอ่ะ
ยาวแต่เป็นใส่ตั้งแต่น้อยแล้วไง ไอ้อะครับ
พี่มาจากไหนครับ
โอ้
โหไม่ได้เล่นนานมากเลยอันนี้หน้าไม้ปะ
มาตั้งกอโซ
3 ดอก 20 บาท
อยู่ตรงกลาง
เอายิง
เขาแม่นเขาแม่นเขาแม่น
เขาแม่น
มันจะเด้งไหม
ไม่เด้ง
ไม่แม่นเลยอ่ะ
จับแน่นๆนะ
ข้างไหนกับบัตแม่น โอเคลองดูนะคะ แข็งมากอ่ะ
โอ้ แรงนะเนี่ยโคตรแรง
แรงมาก
มันธรรมดามันธรรมดา
อยากเล่นอ่ะ
นี่ของน้องบอยนะครับธรรมดาที่ไหนเนี่ย โอ้ไปอย่างปุ่น
ไปไหน
ปุ่นที่ยิงเป้าประเภทนี้นี่
นึกว่าเลี้ยงหลังเขาเลย
หลังมาสูง
นี่ทุกคนส่วนมากเขาจะเอาหลัวไว้ปืนบ้านเนาะ เขาจะแปลงบ้านไว้2 ชั้น แทบจะทุกหลังเลย
น่าจะเป็นแหล่งเรียนรู้วัฒนธรรมเฉยๆอ่ะ
อ๋อ พื้นที่จำกัดของผู้หญิงว่ะ
อ๋อแสดงผู้ชายเข้าไปได้หรอ
เอองั้นพี่ไม่เข้าไปอ่ะ
อ๋อปวด
ขนบธรรมเนียมประเพณี และความศรัทธาของ กะยาง อันนี้เป็นร้านวัฒนธรรมของเปิ้นนะ มันแบบมี ผู้หมอกความหู้มา แต่เปิ้นเขียนว่าฮื้อกับผู้หญิงครับ
ไม่มีคำอธิบายอ่ะ
มีความอธิบาย น่าจะประเพณีสักอย่างนี่แหละ
เราไปค้นใน Google น่าจะมีบอกต้นไม้ที
ต้นไม้ที
คืออะไรคะ
มันเป็นลำประเพณีค่ะ ลำที่เป็นเสาแล้วก็แต่งเครื่องประดับให้เสาอย่างนี้ค่ะเพราะว่าอะไรนะกะเหรี่ยงคอยาวนับถือ อะไรนะ สปิริตอ่ะ
สปิริต
ค่ะนับถือวิญญาณอย่างนี้ค่ะ ถ้าอยากเข้าไปดูก็ไปดูได้ค่ะปีละหนึ่งครั้ง เราจัดงานให้เขา
ปีละหนึ่งครั้ง
ข้าไก่แล้วให้กิน สปิริตนิดหน่อยอย่างนี้ค่ะ เลี้ยงคนในหมู่บ้านนี้ได้ ปีละหนึ่งครั้งใกล้ๆเมษา
ใกล้ๆเมษา
อ๋อจะมีเวลา
เข้าไม่ได้ผู้หญิงเข้าไม่ได้เฉพาะผู้ชาย
อ๋อจำกัดผู้หญิงไม่ให้เข้า
เออ
ผู้หญิงเข้าเราด้วยจำกัด
จำกัด
โอเค
ผู้หญิง
ผู้หญิงเข้าไม่ได้ค่ะ
ผู้หญิงเข้าไม่ได้
ขนาดต้องที ตรงนี้อ่ะ ไปต่างนี่แค่ผู้ชาย ยกมาที่ในหมู่บ้านนี่ก็แค่ผู้ชาย แสดงถ้ามีงานก็แสดง โลบอะไรนะ
ตัวที
ค่ะตัวทีนี้แค่ผู้ชาย
อ๋อ
เฉพาะผู้ชาย <laughs> เรียกว่าผู้หญิง ขึ้น อ๋อครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปครับเดี๋ยวเขาไปแอววัดกัน ไปแอววัดแล้วก็ ไปปางอุ๋ง หมอกสามฤดู ของหมูเสียบฟ้า วัดสวย
สวยสิ
ผมว่า แอววัดครับทวน
ตามศรัทธา
ตามศรัทธานะครับ วันนี้เราจะทำบุญถวายโลงศพ ชุด
ศรัทธาความเชื่อต่างกันยังไงครับ
มันเป็นของบอดี้สแลมครับ
ไป เอ้ย
แล้วแต่บอย
ไม่สิเขาจะถ่ายรูป
เชิญเลยครับเชิญเลย
ค่ะ
ที่จริงมันเห็นแม่ฮ่องสอน360เลยแต่ว่า มันต้องเดินรอบวัดอ่ะนะ
ต้องเดิน
วัดพระธาตุดอยกองมู โอ้โห
จุดนี้มันจะเห็น อำเภอเมืองนะครับ แล้วก็จะเห็นสนามบินของแม่ฮ่องสอน สวยมาก มีร้านกาแฟด้วยนะครับ
มีน้ำชามีน้ำชาลองดื่มฟรี
กาแฟชมเมือง กินไหม
กินเขามีชาด้วยเหรอ Welcome drink
กินชาไหม
Welcome drink สมุนไพรค่ะ สรรพคุณ
โทษมาอย่างน้อยต้องหนึ่งแก้ว
สมุนไพรเชิญดื่มฟรี ดื่มปะ
ดื่ม
เอาสิ นี่ไง แก้วเล็กๆ
คนชา อันนี้มันชาอะไรนะ
ชาตะข้อ
ชาตะฮะ
ชาตะข้อ
ชาตะข้อ ล่างสารพิษนะครับเนี่ย
มีแล้วไหนมีแล้วตอนนี้มันมีแล้ว ถอดบดออกมาแล้ว
ไปครับเดี๋ยวจะเดินทางขึ้นปางอุ๋งกันแล้วนะ
เดี๋ยวผ่านปั๊มเนาะ
ทุกคนตรงนี้มีเรือด้วย นี่ครับ ไปกันไปกัน ปางอุ๋ง แล้วก็ย่างมาเอวเอา
ขอมาเอาฟิลนอนกลางเต็นท์แต่แล้ว
นะทุกคนวนออกมาหาตีพักครับ ในปางอุ๋งอะ เต็มหมดเลย โอ้คนเป็นพันลูกอะ คนโคตรนักอะ เราก็เลยมาเสาะหา ห้องพักนอนนะครับ
อ๋อ
ห้องจะไหน700ครับห้องละ700นะครับ สายแคมเขาอยู่ที่ปางอุ๋งเต็มเลยเอาแคมมาเองก็เต็มหมดเลย แคมเจ้าหน้าที่ก็เต็มหมดเลย เดี๋ยวพักตรงนี้แล้วก็เดินไปแอวนะครับ รีสอร์ทนี่สวยมากเลยนะ แจ่ม ตอนนี้จะไปแอวปางอุ๋งนะครับอย่างแอวแล้วเตียวแอวเอา มีตีพักก่อน ที่พัก ครัวไทยใหญ่ นี่ครับตามนี้เลย มีน้ำอุ่น คนมากเกิน คนเยอะมากเลย ดู กลางกันดูเนี่ย คนแออัด จริงๆอยากนอนตรงนี้แต่ผมมีตีเลย มีหล่องเรือตอนแรงเลยนะครับ เดี๋ยวตอนเช้าเขาก็มาล่องแพนะครับ ตอนนี้มาแอวก่อนแล้วกัน เดี๋ยวนี้ครับทุกคน ดูป่า โอ้โห หน้ามันใสมากเลยนะดูโอ้โหแดดส่องแอนตา นี่แบบ feel ล่องแพตอนแรงอะนะ มันก็ได้เห็น feel หนึ่งนะตอนเช้าก็จะได้ไอหน้ามันนะที่มันขึ้นมาตอนแรงก็จะ ฮ้อนแดดหน่อย <laughs> นี่ดูถั่วพูนี่ โคตรใหญ่ นะผมไปซื้อพันธุ์มาแล้ว <laughs> เดี๋ยวเอาไปปลูกนะครับ ไปตอนนี้หายังกินนะครับ อิ่มอิ่มปางอุ๋ง ร้านนี้มีด่านฟ้าเลย
เขามาเพื่อกินฟักแมว สรุปหมด
อ๋อ
<laughs> ฟักแมวได้อยู่
บนลูกฟักแมว
อ๋อ
อ๋อ
เปิ้นกินตอนนั้นไปกินลูกฟักแมวอร่อย
ยอดก็ได้ยอดกระลำอยู่
ยอดกับหม้อ
บรรยากาศดีมากทุกคน
อันนี้เปิ้นฝึกภาษาแล้วนะ
ติดถนนเลยนะ
ดูห้องเหรอ
เนี่ย บรรยากาศดีอะ เดี๋ยวรออาหารนะครับ ยอดฟักแมวครับ อันนี้เป็น ลูกฟักแมวนะครับ สองเมนูนี่อร่อยมาก
นี่
สวัสดียามเช้าที่ปางอุ๋งนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปแอวในอุทยานกัน ไปล่องแพกันนะครับ เช้านี้อากาศ สำหรับผมอะอากาศดีนะ หนาวนิดๆนะครับ ใช้ได้เลย ดอกเนี่ยสวยมากเลย สีม่วง
สวยนะกับดอกเมื่อวานอะที่มันติดกำแพง
ตีนตุ๊กแก ดอกตีนตุ๊กแกแต่อันนี้ดอกอะไรไม่รู้ สวยดีทุกคน เราต้องไปทางไหนทางนี้ซ้าย
สวย
มาถึงตาแปะแล้วทุกคน คนเยอะมากเลย <laughs> เราจะได้คิวกี่โมงเนี่ย โอ้โห ต้องมาเจ้าๆนะเผื่อมาต่อคิวนะ นี่ขนาดมา6 โมงป่ายแล้วเนี่ย ตังเพ่ จนกันก็ แล้ว
น้องเราไปนู่นแล้ว
<laughs> จนนิดหน่อย ไปแล้วครับออกครับ ไปซ้ายแล้วก็ออกไปทาง มุมยอดฮิตนะครับโอ้โหแดดจ้ามาก
น่าจะหนาวนะคะใช่ไหม
ฝั่งนี้มันมีแดดไง
ใช่ไม่โดนแดด ก็เลยว่าเดี๋ยวไปนี่แล้วก็ไปนู่น มาแล้ว อยู่ตรงนี้เหรอ
น้ำนี่ถ้าจะลึกขนาดนี้
น่าจะลึก
กี่ท่วมเลยพี่
14
14
เมตรนี้ก็ไหลอยู่นะ
4 เมตร
น้ำ
ถ้าช่วงก็ประมาณ 7-8 ช่วง
โอ้โห
คือน้ำลงไม่ถึงนะ ถ้าเป็นไม่ใช่อุปกรณ์
น้ำจริงๆน้ำมันใสนะ
คือน้ำใสนะ
น้ำใสแต่
ท้ายเนี่ยลงนี้ก็คือมันเห็นชัด แต่ว่าพอดีแบบมันลึกแล้วก็
ใช่
ข้างเนี่ยอาจจะเป็นฟอกสาลายกิ่งไม้ ดินโคลนเนี่ยทำให้แบบน้ำมันเปลี่ยนสี
มันเค็มด้วยความที่มันลึกแต่ว่ามันใส
แต่ว่าถ้าเป็นหน้าฝนอะไรเนี่ยน้ำจะขุ่นแรงเพราะน้ำจากป่าเขาไหลลง เนี่ยจะสังเกตได้ชัด
ทุกคนเดี๋ยวเราจะว่ายปิกไปที่มุมยอดฮิตนะครับ มุมที่เขากางเต็นท์กันนะ นี่มาสุดแล้วครับ พี่นี่มันแบบ
มันเป็นทางน้ำเข้าค่ะด้านนี้
อ๋อ
เนี่ยจะเป็นร่องน้ำขึ้นไปเนี่ย
มันไม่วนเนาะ
มันไม่วน
ไม่วนเข้าหากันเนาะ
ใช่มันเป็นน้ำเข้าของสองด้านคล้ายๆเป็นรูปไอ้ตัวยู
อ๋อเป็นตัวยู
มันสวยมากนะคะ แนะนำว่า มาแล้วก็ ต้องมาอีก
มันวันธรรมดามันยังฟินเลย <laughs> ไอ้คนมันเยอะ
จริงถ้าเลือกได้นี่ไม่แนะนำลูกค้ามาวันหยุดเลย แต่ว่าบางทีมันก็มีงานมีอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้ววันหยุดยาวก็ คือเป็นแม่ฮ่องสอนด้วยฮะมันต้องใช้เวลาเดินทางกันเยอะ
ใช่ครับ
มันไม่เหมือนแบบจังหวัดอื่นแบบ เราไปแบบวันวันสองวันเนี่ยเราได้เที่ยวแต่นี้มันไม่ใช่
ตอนนี้เรามาถึง มุมยอดฮิต ที่เขาตั้งเต็นท์กันนะ เฮ้ยเรากลับตรงนี้ไป นี่ครับฟินมาก ถึงบ่มีไอ้น้ำก็ฟินได้ครับ เอาละครับทุกคนตอนนี้เขาจะเดินทางกลับนะครับ มาถึงสุดมุมแล้ว โอ้โหแดด
ลองเนี่ย
<laughs> ดูแดด
สวน
แดดแดดตั้งมนตัวได้นะตั้งหลุมน้ำ ตีขึ้นมาเลยโอ้โห ไปขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปรักไทยกันต่อนะ ตอนนี้อากาศร้อนแล้วแดดแผ่วๆแล้ว คนเริ่มถอดใจไปหลายคนแล้วเลย นะก่อนเดินทางแวะจดเข้าครับทุกคน เมนู ไข่ล้วนๆเลย ไข่กระทะ น่ากินอยู่นะ บ้านรักบ้านอย่างไม่อ๋อ อยู่บ้านรักไทยเป็นหล่องเรือกัน รอบนี้มาเอวบ่ได้ครับบ่ได้นอน แค่ตั้งใจมาล่องเรือ ล้ำค่ะบอยล้ำ เอาแล้วเหรอ มีชาเฮ้ยหนึ่งเหยือก
โอ้หอมแล้วหวานไป
เดี๋ยวซึ่ง
โอ้ห่อนปะ
ไม่ใส่น้ำตาลพี่นึกว่าใส่น้ำตาลไม่เคยกินชานี่เลย
มันเป็นหวานของมันอยู่แล้ว อร่อย
มันยังมาไป
ไปยกสูงๆสิ ยกสูง
<laughs>
อ๋อ
ดูน้องเขาทำแบบโคตรเซียน
อ๋อวนนะเชนขึ้นลงขึ้นลง
ขึ้นลงขึ้นลงสลับข้างให้
ยกสูง
ขึ้นอีกเหรอ
ขึ้นสูง
ขึ้นสูงอีกสูงอีกให้มันพ้นน้ำ
มันอิด มันพายแบบไป
จิบชาหน่อยไหมจิบชาหน่อยไหมจิบชาหน่อย
มันพายแบบไปเลย
เขาต้องแบบ
อันนี้มันลองเป็นครอบครัวเลยนะ นี่ข้างบนนี่สวยมากเลยทุกคน แต่ลงมันคืนน่าจะ work นะ ลงตอนใกล้เตียงนี่มันห้อน อันนี้คือเขาพายออกมาเผื่อมาถ่ายรูปเฉยๆครับ วอเจีย เปิดแล้ว ปีแล้วก็มาเนี่ย ปีนี้ก็มาเนี่ยนะครับ คาเฟ่นี่สวยมากทุกคน เดี๋ยวขึ้นไปดูตรงไหนกันขึ้นมาถึงคนเยอะเฉยเลย ไม่มีที่นั่ง ห้องพักโคตรงาม นี่ครับทุกคนห้องพัก สวยอยู่นะ
เอาสิไปหาอะไรกินได้ไหม
ปีแล้วมาก็นั่งเนี่ย ปีนี้มาก็นั่งผมชอบมุมตรงนี้มากทุกคนมัน
เห็นหมดเลยนะคะ
มันเห็นหมู่บ้านหมดเลย นี่ตรงไหนคาเฟ่ครับสวยงามเหมือนเดิม นี่ครับ ไปที่อื่นต่อครับ หนังแจมได้คนนักเก่งใจเป็น คนรอต่อเยอะ จ่าโบ่ โอ้ดูรถดิ มันจะไปมีอย่างฮื้อตีฮื้อกลิ่นเข้าอย่างเนี้ยเนี่ย นี่แค่รถนะเนี่ย ลองดูลองดูครับลองดูเผื่อวิวงามอยู่แล้วแต่ว่า มันวุ่นวายหน่อยนะวันนี้มันเป็นวันหยุดนะวันติดพอดีเลย โอ้ที่พักก็เต็มนะครับ ที่แรกผมเขาจะมาจองที่นี้ละแต่เต็ม ก็เลยแวะกินข้าวแล้วเดี๋ยวเข้าไป นี่ทุกคนเดี๋ยวเขาจะไปสุ่นเปิดสักหน่อยก่อน ขึ้นไปสุ่นเปิดสักหน่อยก่อนเนาะเว้ย
จับน้อง
ไหวไหม
ขับรถมาไก่
โอ้ถึงน้ำอย่าดึงนะ
อ๋อเดี๋ยว
ขับรถมาไกลเพื่อสิ่งนี้
คนเยอะ เอากล้องกลางเนาะ
สบายมึงเลย
เนี่ยร้านนี้พอมีตีหนังอยู่นะ เกือบไว้ เกือบนี่คือรักเยอะเลย ร้านนี้มีที่ชมวิวด้วยนะ แต่ห้อน ช่วงบ่ายๆเนี่ยห้อนมาก ตอนเจ้าไทยจะโอเคอยู่ ตรงนี้เสียดายดี มันปิดหลังคาห้องพักกัน แต่ วิวก็ดีอยู่นะ แต่ติดหลังคาไปหน่อยเดียวนะ อภัยให้กันได้ ก๋วยเตี๋ยวครับ ก๋วยเตี๋ยวห้อยขา